พี่น้องฝั่งลาว มีอะไรให้เล่าเพียบ คนไทยกับคนลาวมีอะไรคล้ายกันเยอะ แต่ถ้าได้รู้รายละเอียดจริงๆ จะยิ่งรักพี่น้องฝั่งลาวมากขึ้น วันนี้เรามาดูเรื่องน่ารักน่ารักที่คนลาวเขาทำเป็นปกติ แต่คนไทยอาจแบบเฮ้ย น่ารักว่ะ หนึ่ง ทำไมคนลาวถึงพูดจานุ่มนวล ส่วนใหญ่คนลาวจะใช้คำลงท้ายที่นุ่มมากเช่น เด้อ เน้อ บ่เป็นหยัง มันให้ feel สบายใจฟังและใจเย็นแบบอัตโนมัติ เวลาโกรธยังฟังนุ่มกว่าคนไทยด่าเล่นอีกคำจนไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้น สอง คนลาวรักการกินข้าวเหนียวแบบชีวิตขาดไม่ได้ ต่างชาติเรียก Sticky Nation ได้เลยที่ลาวมีภาษาพื้นบ้านว่า ถ้าไม่มีข้าวเหนียวบ่ใช่ข้าว กินทุกมื้อกินกับทุกอย่างตั้งแต่ปิ้งไก่จนถึงซุปผักขนมก็ยังข้าวเหนียว สาม คนลาวเก่งเรื่องการร้องเพลง บ้านไหนมีงานบ้านนั้นมีแก๊งร้องเพลงร้องกันยันตีสามแบบไม่ต้องมีเวที ความโหดคือเสียงดีทุกคนไมคาราโอเกะคืออาวุธประจำหมู่บ้าน สี่ ความเชื่อเรื่องการให้เกียรติคนแก่ เวลาไปบ้านคนลาวเขาจะต้อนรับดีมากนั่งกินข้าวด้วย และเด็กต้องทักคนแก่ก่อนเสมอมีคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยสุดคือเคารพกันเด้อ น่ารักมาก ห้า คนลาวยิ้มจริงไม่ยิ้มงาน คนลาวถ้าหัวเราะคือหัวเราะเต็มนั่งกินเบียร์ลาวกันทีรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาสิบปีแม้จะเพิ่งเจอ feel คือจริงใจแบบบ้านๆแต่โคตรอบอุ่น หก คำว่าบ่เป็นหยังดอก คือ legend เป็นประโยคแก้ทุกปัญหาในชีวิตอกหัก ก็บ่เป็นหยังดอกเงินหาย ก็บ่เป็นหยังดอก หัวหน้าด่า ก็บ่เป็นหยังดอกนี่คือทัศนคติระดับเซนที่เราควรเอามาใช้จริงๆ เจ็ด ผู้หญิงลาวผูกผ้าเบี่ยงโคตรมีเสน่ห์ งานพิธีเมื่อไหร่ คือสวยมากเป็นแฟชั่นที่ดูสุภาพเรียบร้อย แต่ดูดีแบบเรียบง่ายผู้ชายลาวยังบอก เสน่ห์อยู่ที่ผ้าเบี่ยงเด้อ แปด งานบุญที่ลาวมีไว้เหมือนบ้านเด็กดี กินนั่งคุยแชร์ของใส่บาตรแล้วหัวเราะกัน ไม่เน้นโชว์ไม่เน้นหรูแต่เน้น ได้อยู่ด้วยกัน โคตรฟี feel good content เก้า คนลาวเรียกแฟนว่านางผู้บ่าว หวานกว่า ที่รัก เป็นคำที่ฟังแล้วมีความบ้านๆแต่โรแมนติกมาก นางไปไสที่รักไปไหน สิบ เบียร์ลาวคือเครื่องสร้างมิตรภาพ ขอให้ได้เปิดต่อให้เป็นคนไม่รู้จักกันสิบนาทีแรกจะกลายเป็น พี่น้องเด้อ นี่คือ networking ที่ทรงพลังยิ่งกว่า LinkedIn กดติดตามไว้และตอนหน้าเราจะพาไปดูอะไรกันอีกเตรียมตัวไว้เลย